ส่องกระเป๋าแบรนด์เนมของเหล่านักฟุตบอลชื่อดัง คลิปนี้สนับสนุนโดย S F Brand Name รับซื้อฝากขายสินค้าแบรนด์เนมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้เรามักจะเห็นนักฟุตบอลถือกระเป๋าแบรนด์เนมกันมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นที่คนแรกโดมินิกโซบอสไลมากับ ไฟโฟไฟ ลาปาเตนไฟ Black Black ราคาประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาท ต่อด้วยฮูโกอิกิติเกมากับ Chanel La Suitcase Grain Shiny Calfskin Gold Tone Meter ราคาประมาณ สามแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ต่อด้วยเอ็มบัปเป้มากับ Dior Medium Dior Normandie Tote Bag Braid Dior Icon Calfskin ราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท ต่อกับดีแคนไลมากับ Hermes Birkin H A C สี่สิบ Black Bernouffert Berderman Ever Color Leather ราคาประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ต่อด้วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มากับ Hermes H A C สี่สิบ เบอร์นุยโทโก ราคาประมาณ เก้าแสน บาท ต่อกับกุนเดมากับ Hermes Birkin Kasak S A C สี่สิบ Blue Indigo and Rose Texas ราคาประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ต่อด้วย Virgil van Dijk มากับ Hermes Limited Edition Coup de Soleil Birkin H A C สี่สิบ Gismiti Togo ราคาประมาณ หนึ่ง ล้านบาท และคนสุดท้าย Lionel Messi มากับ Hermes H A C Cargo สี่สิบ ราคาประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท แล้วอย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาสินค้าแบรนด์เนม สามารถติดต่อได้ที่ S F Brand Name รับซื้อฝากขายสินค้าแบรนด์เนมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยผู้เชี่ยวชาญ ใครสนใจก็สามารถติดต่อที่ออนไลน์ หรือหน้าร้านที่มีด้วยกัน สี่ สาขาครับ